สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้ามาทันทีเลยนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องรอนานเนาะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินเข้า Truemoney Wallet เนี่ยก็ลองมาทำช่องทางนี้ดูได้นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนเล่นยังไงนะครับถึงจะได้เงินเข้า Truemoney Wallet เนาะสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับผมมองว่ามันได้เงินน้อยกว่าจะได้หนึ่งบาทสองบาทเนี่ยค่อนข้างยากนะครับก็แนะนำนะครับผมเลื่อนผ่านคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปทำช่องทางอื่นได้นะครับผมที่มันสามารถทำเงินได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่ามันก็มีหลายช่องทางนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอสอนค่อนข้างหลายแนวทางเนาะก็ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ยังเข้ามาดูเข้ามากดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคอมเมนต์ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับหลายความคิดนะครับผมของแต่ละคนเนี่ยความคิดไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณที่ยังมาคอมเมนต์ในช่องของผมนะครับสำหรับใครที่ รอรับอั่งเปาทุกวันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ยังรอติดตามนะครับคลิปวิดีโอนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำตามผมก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าจะรอแค่อั่งเปาก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมก็จะมีอั่งเปาให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับอ่า Truemoney Wallet ถึงแม้ว่าผมจะมีเงินเข้า Truemoney Wallet ไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เอามาแจกตามที่ผมมีแล้วกันนะครับอันนี้ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยบาทใน Truemoney Wallet เนาะเดี๋ยวจะทำการสร้างอั่งเปาให้ดูเลยนะครับวันนี้ผมก็จะแจกอั่งเปาเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับอั่งเปานี้นะครับผมสร้างหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับก็แบ่งทั้งหมดยี่สิบคนนะครับคนละห้าบาทนะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนถึงเราจะมีเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมได้ลงรีวิวไปเมื่อวานนี้เลยนะครับผมก็มียอดเงินเข้ามานะครับจากการแนะนำเพื่อนนะครับอยู่ที่ สิบจุดห้า บาทนะครับตรงนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินให้ดูนะครับว่ามันทำการถอนเงินได้จริงนะครับเพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์เข้ามาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมว่ามันได้หรือว่าไม่ได้ได้จริงไหมนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทนี่ทำยังไงนะครับผมยากไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะสอนตั้งแต่เริ่มแบบเข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันเนาะแล้วก็จะถอนเงินก่อนเลยนะครับตรงนี้มี สิบจุดห้า เดี๋ยวเรากดรับรางวัลได้เลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินเนี่ยเราสมัครครั้งแรกใช่ไหมครับเขาจะให้เราทำการถอนเงินก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ใส่เบอร์ wallet ของเราลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คนะครับก็กดเช็คตรงนี้ได้นะครับมีประวัติการรับเงินหรือว่าการถอนเงินอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะผมถอนไปสองครั้งและก็ประมาณ สิบ ก้าจุดห้า บาทไทยนะครับที่ผมได้ถอนไปเมื่อกี้ก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet เข้ามานะครับว่าได้ทำการจ่ายเงินให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ของเรานะครับที่เราได้ทำการถอนไปว่ามันเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้ามาทันทีเลยนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องรอนานเนาะนี่ก็เป็นหลักฐานการถอนเงินนะครับที่กดถอนไปเมื่อกี้นะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูขั้นตอนและก็วิธีการทำเงินจากแอปกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมก็ให้เรากากบาทตรงหน้านี้ไปได้เลยนะแล้วเราก็มาดูในส่วนของรางวัลประจำวันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรแล้วก็เอาเพชรเนี่ยมาทำการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับผมก็เราสามารถเลือกกล่องได้เลยเนาะว่าเราเนี่ยจะรับกล่องไหนนะครับผมกดรับเข้าไปเลยนะโอเคนะครับผมตรงนี้นะครับก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ เพชรนะครับก็กดรับเพชรมาได้เลยนะครับนี่ฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรับของรางวัลเริ่มต้นนะครับเป็นการเก็บเพชรนั่นเองนะครับจำนวนเพชรนะครับจะอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือนะครับผมสำหรับกล่องของขวัญที่ลอยมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นการกดรับเพชรเหมือนกันนะครับแต่เขาจะให้เราดูในส่วนของวิดีโอทุกครั้งเมื่อเรากดรับเพชรเนาะเราจะดูหรือว่าไม่ดูหรือว่าจะรับหรือว่าไม่รับก็ได้อยู่ที่เราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเมนูแต่ละเมนูก่อนการเล่นเกมแล้วกันนะว่าตรงแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาจะสอนเราเล่นอยู่แล้วนะถ้าเราเล่นครั้งแรกนะครับผมในส่วนของเมนูนะครับมีด้านบนตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปเพชรเนาะจะมีรูปกล่องของขวัญอยู่นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการในส่วนของการเก็บสะสมเพชรเอาไปแลกในส่วนของเงินสดเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับผมถ้าเราเก็บสะสมครบเราก็สามารถแลกได้เลยนะครับขั้นต่ำการแลกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมแต่การใช้เพชรแลกเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าผมมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม เพชรเนี่ยเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม บาทนะครับผมก็คือ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์นะครับถ้าเราจะแลก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยคุณจะต้องมีกี่เพชรลองคำนวณดูนะการเก็บเพชรเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เพชรเยอะนะครับผมใครที่จะเก็บเพชรเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับกว่าจะเก็บครบนะครับผมก็อันนี้ไม่รู้ว่าแอปจะอยู่นานแค่ไหนเนาะเมนูต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับที่จะเป็นรูปคนนะครับด้านซ้ายนะครับผมกดเข้าไปนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเรานะครับหรือว่าการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับจากการแนะนำเพื่อนเนาะขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำตรงนี้นะครับเพราะว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำเงินได้เยอะแล้วก็ได้เร็วนะครับก็อยู่ที่ตัวคุณเองเลยนะครับว่าคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับถ้าคุณไม่แนะนำก็อาจจะได้น้อยแต่ ถ้าคุณอยากได้เยอะคุณก็ต้องไปแนะนำเพื่อนเท่านั้นเองนะครับวิธีการก็กดเข้ามาที่ด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการแนะนำเพื่อนเนาะจะเป็น Facebook Twitter ส่งผ่านแชทนะครับหรือว่าการคัดลอกเป็นลิงก์นะครับเอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับถ้าคุณอยากได้เยอะคุณก็ต้องแนะนำแต่ถ้าคุณขี้เกียจแนะนำหรือว่าทำการแนะนำไม่เป็นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะครับว่าคุณจะอาจจะพยายามทำหรือว่าไม่พยายามทำอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมก็ไม่ได้บังคับเนาะผมแค่มาแนะนำแนวทางที่มันจะได้เงินง่ายแล้วก็ได้เร็วที่สุดนะครับผมลองไปแนะนำเพื่อนดูแล้วกันนะครับต่อไปนะครับผมด้านล่างนะครับตรงนี้จะมี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่แนะนำเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีเวลาจำกัดอยู่ที่เจ็ดวันนะครับในแต่ละวันเนี่ยก็คือเขาจะให้เราเล่นเกมกับดูโฆษณานะครับจะมีวันที่ห้าวันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนด้วยเนาะในส่วนของวันที่เจ็ดเนี่ยแนะนำเพื่อนสองร้อยคนนะครับดูโฆษณา สองพัน ครั้งตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับอันนี้ผมเลยไม่ทำนะครับผมอันนี้ผมเลยข้ามนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นการเล่นเกมนะครับวิธีการเล่นเกมนะครับก็ให้เราเลื่อนแบบนี้นะครับผมนะฮะเลื่อนนะครับผมเลื่อนให้ตัวเลขมันเหมือนกันเนาะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแค่นี้นะครับหลักการของการเล่นเกมนะครับเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของหีบสมบัตินะครับเป็นการเปิดกล่องเพื่อที่จะรับเพชรนะครับเราจะเปิดหรือว่าไม่เปิดก็อยู่ที่เราเนาะเพราะว่ามันจะได้รับเพชรในการแลกเปลี่ยนนะครับแต่การที่เราจะรับเพชรเนี่ยเขาจะให้เราดูในส่วนของวิดีโอนะครับผมอันนี้ผมไม่ดูนะผมเลยไม่รับนะครับผมเนี่ยผมก็เล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะขึ้นในส่วนของอ่าวงล้อเสี่ยงโชคนะครับวงล้อเสี่ยงโชคตัวนี้เราลุ้นรับในส่วนของเงินสดนะครับและก็เพชรนะครับผมก็สามารถหมุนวงล้อตรงนี้ได้นะครับการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยเงินที่เราได้รับนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับผมไม่ถึงหนึ่งบาทนะแต่เราก็สามารถเก็บสะสมตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมจำนวนเพชรเราก็สามารถเก็บสะสมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับลองเข้ามาทำดูได้นะครับผมหลักการวิธีการเล่นของแอปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูต่างๆว่าคืออะไรบ้างก็ตามที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เลยเนาะอ่าสิ่งที่เราจะได้เงินเยอะที่สุดนะครับจากแอปนี้นะผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลยก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับเราจะได้รับเงินเยอะและก็เร็วที่สุดนะครับยังไงก็ลองเข้าไปถามช่องทางการแนะนำเพื่อนดูด้วยนะครับจะเป็นแนวทางที่ดีกว่าการเล่นเกมมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ